สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตงานใหม่นะคะ ลูกค้าจะมีสร้อยคอนะคะ แล้วก็สร้อยข้อมือมีงานแหวนเข้ามาด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามชมนะคะ ฝากลูกค้ากดติดตามช่อง YouTube ห้างทองหวังอยากมีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลายทองใหม่ๆที่ทางร้านอัปเดตให้ชมกันค่ะ มาเริ่มกันที่สร้อยข้อมือเลยนะคะสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ เป็นงานแพรสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ประดับด้วยดอกไม้นะคะสามดอกนะคะ สวยๆเก๋ๆนะคะ ดอกไม้นะคะ เป็นงานพลอยเนาะค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รอบข้อมือจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก นะคะ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะจ๊ะ น้ำหนักหนึ่งบาทสวยๆเก๋ๆเลยจ้า ต่อมานะคะลูกค้าเป็นงานแหวนสองสลึงนะคะ มาเยอะมากนะคะ เต็มมือเต็มไม้กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นลายนะคะ Infinity นะคะลูกค้า Infinity ปัดขนแมวหน้าแหวนสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวเรือนนะคะ เป็นขนแมวทั้งวงเลยนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะให้ดูงานนะคะ สวยงามเด้อ นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ใส่สวยแน่นอนนะจ๊ะ ใครอยากได้แคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลย ลายต่อมาจ้า ลายต่อมานะคะ จะเป็นสร้อยคอน้ำหนักสองบาทนะคะ เป็นลายห่วงนะคะ คั่นด้วยตุ่มนะจ๊ะ ความยาวมีครบไซส์นะคะ ไซส์สั้นไซส์ยาวทางร้านก็มีนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ ลายสร้อยคอยอดฮิตฮิตฮอตตลอดนะคะสำหรับคุณผู้ชายก็ชอบใส่คุณผู้หญิงก็ชอบนะคะ เป็นลายงานโซ่นะคะ ฝรั่งงานโป่งเด้อ เส้นนี้นะคะ น้ำหนักสองบาทนะคะ หนึ่งบาท สองบาท สามบาทนะคะ ทางร้านก็มีเนาะ ห้าบาทก็มีจ้า ลายนี้ ต่อมานะคะจะเป็นสร้อยคอนะคะ งานเบนซ์หนึ่งสลึงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า งานเบนซ์นะคะ อยากได้ไซส์ไหนทางร้านก็มีนะจ๊ะ น้ำหนักหนึ่งสลึงใส่สวยๆเก๋ๆนะคะ งานเบนซ์เนาะ สร้อยคอลายเบนซ์จ้า มาอีกหนึ่งลายนะคะ จะเป็นสร้อยคองานเบนซ์นะคะ งานเบนซ์น้ำหนักสามบาทสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ เป็นเบนซ์ขั้นตุ้มนะคะ ใส่ยังไงก็สวยนะคะ ลูกค้าลายเบนซ์เนาะ ลายนี้มีครบไซส์นะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ เป็นสร้อยคองานเบนซ์น้ำหนักสามบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานขั้นตุ้มนะคะ ตุ้มก็จะเป็นตุ้มปัดขนแมว แล้วก็จะมีพิกุล แล้วก็จะเป็นตุ้มฉลุลายพิกุลนะคะ สวยงามมากๆ เส้นนี้บอกเลยว่าสวยปังมากๆนะคะ สร้อยคอน้ำหนักสามบาท ใครสนใจ ใครชอบงานแบบนี้นะคะ แคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ ต่อมานะคะลูกค้ามาที่สร้อยคอสามบาทนะคะสวยๆจุกๆกันเลยนะคะมาทั้งหมดสามแบบสามลายนะคะรอบนี้เข้ามาเยอะมากๆนะคะใครอยากได้นะคะมาที่เส้นแรกกันเลยเส้นแรกจะเป็นลายผ่าหวายคันตุ้มฉลุลายสวยๆแบบนี้นะคะเส้นนี้เป็นงานค่อนข้างตันนะคะใส่สวยนะคะใส่กับจี้พระนี่เก๋มากๆเลยค่ะเส้นที่สองนะคะลูกค้าก็จะเป็นลายมีนานะคะนี่เลยจ้ามีนาคันด้วยตุ้มคันด้วยพิกุลนะคะใส่แล้วสวยนะคะใส่ตรงนี้สวยถึงปักซอยเลยนะจ๊ะลูกค้าเส้นนี้นะต่อมาค่ะก็จะเป็นลายผ่าหวายเหมือนกันแต่ว่างานขั้นตุ้มจะแตกต่างจากเส้นนี้นะคะตุ้มตุ้มเส้นนี้นะคะก็จะมีความเก๋นะคะเป็นตุ้มไม่ได้ฉลุลายนะคะเป็นตุ้มพ่นทรายตัดลายจิกเพชรนะคะแล้วก็จะมีดีเทลนะคะดีไซน์เก๋มากๆนะคะผ่าไหวสวยๆแบบนี้เลยจ้าเส้นนี้ก็งานตันนะคะใครอยากได้สร้อยคอน้ำหนักสามบาทนะคะแคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะสวยทุกลายสวยทุกตรงนะจ๊ะต่อมานะคะลูกค้าลายนี้นะลายนี้เรียกว่าโซ่เศรษฐีนะคะเป็นโซ่ฝรั่งนะคะสลับกับงานโซ่เกี่ยวนะคะลูกค้านี่เลยจ้าสวยๆเส้นนี้น้ำหนักสามบาทนะคะอันนี้จะมีสองบาทก็มีนะคะลูกค้าใครอยากได้แคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะวันนี้ก็อัปเดตลายสร้อยคอนะคะสร้อยข้อมือครบทุกแบบแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนะคะว่าจะมีลายอะไรมาอัปเดตให้ชมกันนะคลิปนี้ไปก่อนจ้าฝากกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า